ก่อนอื่นนะคะเพื่อนที่เราจะไปทำการดูรายละเอียดกันนะคะแอดมินนะคะก็ฝากกดติดตามเพจ งานออนไลน์ได้เงินจริงด้วยนะคะ ในเพจนะคะเพื่อนๆก็จะมีเกี่ยวกับการแนะนำงานออนไลน์ต่างๆนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะก็สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลกันก่อนได้นะคะ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ NY_Makemoney Channel นะคะ วันนี้นิกกี้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะคะ แอปตัวนี้นะคะเพื่อนมีชื่อว่า NasApp นะ เป็นแอปเกี่ยวกับการเทรดหุ้นออนไลน์นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งแอปตัวนี้นะคะนิกกี้ก็เล่นมาได้สักพักแล้วนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วนะ เล่นแล้วก็คือคืนทุนแล้วนะคะ ตอนนี้นะ ก็เลยมันเป็นแอปที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ แต่ว่าเป็นแอปที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบลงทุนเนาะ รับความเสี่ยงได้นะคะ แต่ว่าแอปตัวนี้คือถ้าเล่นนะมันจะมีความเสี่ยงน้อยมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีประกันรองรับให้นะคะ อย่างสมมุติว่าเราเอาเงินมาลงทุนใช่ไหม ตัวนี้นะคะทุนจะไม่จมนะไม่เหมือนแอปอื่นนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบมีประกันภัยรองรับนะคะ เราสามารถเบิกเงินทุนที่เราลงทุนนะคะ ออกตอนไหนก็ได้นะ ก็คือถ้าใครสนใจนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรหางานทำช่วงนี้หรือตกงานนะคะแอปตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ เป็นอีกทางรอดหนึ่งเนาะในช่วงที่แบบวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ ที่เราไม่สามารถออกไปจากบ้านได้นะ ตัวนี้นะคะนิกกี้แนะนำเลยนะ พอนิกกี้ก็เล่นอยู่นะคะ แล้วก็เทรดมาได้สักพักตอนนี้ก็คือคืนทุนแล้วนะคะ วิธีทำทำยังไงนะ เราก็ไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะคะถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเนี่ยก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็สมัครตามคลิปที่นิกกี้แนะนำได้เลยนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยนะ อันดับแรกนะคะ ก็กดกากบาททิ้งไปก่อนนะ แล้วก็เข้ามาที่บัญชีส่วนตัวตรงนี้นะคะ ดูที่ลูกศรชี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กดที่ ลงทะเบียนนะคะ เสร็จปั๊บช่องแรกเห็นไหมชื่อผู้ใช้นะคะ เพื่อนๆก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงของเพื่อนไปเลยนะคะ ช่องที่สองเพื่อนๆก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะเพื่อนๆพอเสร็จปั๊บนะคะเราก็มากดรับรหัสยืนยันตรงนี้นะคะ พอกดเข้าไปปั๊บมันก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาทางข้อความนะแล้วก็เอารหัส โอ ที พี นะคะ มากรอกตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนต่อมานะคะก็เป็นช่องนี้ก็คือเขาจะให้เราทำการตั้งรหัสผ่านนะคะ เราก็ตั้งไปเลยนะ เอาที่เราจำได้นะคะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนเพื่อความปลอดภัยนะ ต่อมานะคะ รหัสคำเชิญนะ เดี๋ยวกี้จะทิ้งไว้ที่ในคลิปเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาตรงนั้นนะคะ มากรอกได้เลยนะ เสร็จปั๊บนะคะ เพื่อนๆก็ทำการกดลงทะเบียนเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ เพื่อนแค่นี้นะคะก็คือเป็นการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ พอสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมคะเพื่อนเราก็กดทำการเข้าสู่ระบบได้เลยนะ ช่องแรกนะคะก็คือให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์เรานะคะ ที่เราสมัครเมื่อกี้นะ ช่องที่สองนะคะ ก็ใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปเลย ใส่เสร็จปั๊บเราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ เดี๋ยวนิกกี้ขอใส่ของนิกกี้ก่อนนะ อ่าพอกดเข้าสู่ระบบนะคะ มันก็จะมาเจอหน้านี้นะสำหรับใครนะคะที่สมัครใหม่เนี่ยเราต้องไปทำการอ่าเขาเรียกอะไรนะคะ คนที่จะลงทุนนะ ระดับประกันภัยแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ รายได้ต่อวันนี่จะตกอยู่ที่วันละ ยี่สิบสี่ บาทถึง สามสิบ นะคะ หรือมากกว่านั้นแล้วแต่เราเทรดได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนิกกี้จะไปสอนวิธีการเติมเงินเข้าพอร์ตก่อนนะคะ เดี๋ยวระดับประกันภัยทั้งหมดมันจะมีอยู่ หก ระดับนะคะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยที่อยากจะลงทุนนะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะทิ้งไลน์แอดมินเอาไว้ให้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะอธิบายรายละเอียดให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะ โอเค แล้วก็กดกากบาททิ้งไปก่อนนะ กดเสร็จปั๊บนะคะ ก็มาที่บัญชีส่วนตัวนะคะ กดเข้าไปเลย เสร็จปั๊บ มันก็จะมาโผล่หน้านี้นะคะ มันก็จะมีเห็นไหมชื่อของเรานะคะ แล้วก็ ไอ ดี แล้วก็มีรหัสเชิญเพื่อนนะคะมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมนิกกี้เอาเมาส์วงกลมให้ดูนะคะ วิธีการเติมเงินเพื่อนๆก็มาที่เติมเงินเลยนะคะ กดเข้าไปนะ แล้วก็อ่านเงื่อนไขนิดนึงนะคะ พออ่านเสร็จปั๊บเราก็กดเข้าใจนะคะ ฉันเข้าใจแล้วกดยืนยันเลยนะคะ นี่นะคะมันก็จะมาโผล่หน้านี้เลย นี่ก็มีเลยเห็นไหม ปั๊บสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองลงทุนนะคะทำกำไรนะ เริ่มต้นที่ระดับที่หนึ่งนะคะ เราก็ใส่ตรงนี้เลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ เดี๋ยวกี้จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะคะพอเสร็จปั๊บเรากดยืนยันการฝากได้เลยนะคะ นี่ยืนยันการฝากนะ กดไปเลยนะเสร็จปั๊บเห็นไหมคะเพื่อนๆมันก็จะมาโผล่หน้านี้เลยนี่นะคะ ข้อมูลที่ทางเว็บนะคะขอให้เราโอนเงินเข้าไปนั่นเองนะเงินที่เราจะลงทุนนะคะ มันก็จะมีชื่อของบริษัทนะคะ บริษัท NasApp จำกัดเห็นปะแล้วก็ธนาคารที่เราจะโอนเข้าไปเนี่ยก็เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะ แล้วก็โอนตามหมายเลขบัญชีนี้เลยนะคะเพื่อนๆโอนเงินจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ ระดับที่เราลงทุนระดับแรกเนาะใครที่มีแอปธนาคารนะ ก็สามารถไปโอนในแอปธนาคารได้เลยนะ หรือถ้าใครไม่มีก็โอนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะคะเพื่อนๆก็คือโอนเข้าไป หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะ เสร็จปั๊บบันทึกสลิปเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อนเพื่อที่เราจะเอามาอัปโหลดตรงนี้นะคะ เห็นไหมอัปโหลดภาพสลิปการโอนเงินนะคะ พอเรากดอัปโหลดเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมาใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมเขาจะมีเลขที่บัญชีชำระเงินนะคะ ก็คือบัญชีของเรานั่นเองนะที่เราโอนเงินเข้าไปนะคะก็ใส่ลงไปเลยใส่ให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาช่องที่สองก็จะเป็นชื่อผู้ชำระเงินนะคะ ก็เป็นชื่อของเราที่ตรงกับบัญชีธนาคารที่เราโอนเงินเข้าไปนั่นเองเนาะ ก็ใส่ให้ถูกต้องนะคะ เสร็จปั๊บนะคะเพื่อนๆใส่ข้อมูลครบแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กดแจ้งการเติมเงินได้เลยนะคะ ตรงนี้ แต่อันนี้คือนิกกี้ไม่ได้เติมนะ เพราะว่าเติมไปแล้วนะคะ ก็ถ้ากดเข้าไปปั๊บมันจะบอกว่าเดี๋ยวระบบนะคะ จะทำการโอนเงินเข้าให้นะคะ รบกวนรอประมาณสองชั่วโมงนะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆประมาณห้านาทีสามนาทีเนี่ยทางเว็บนะคะเขาก็จะโอนเงินเข้ามาที่ระบบของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวกดกลับไปก่อนนะ ตอนแรกนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นศูนย์นะ ใครที่สมัครใหม่เนี่ยศูนย์ดอลลาร์นะคะ ไม่มีเงินสักดอลลาร์เลยนะ แต่ถ้ามันเข้าประมาณ สามถึงห้า ทีเพื่อนก็กดรีนะคะ ก็กดดึงรี refresh ใหม่อ่ะมันก็จะขึ้นจำนวนเงินเนี่ยตรงนี้นะคะ เป็นดอลลาร์เงินที่เราโอนเข้าไปนะ เพื่อที่จะให้เราเอามาทำการเทรดหุ้นทำกำไรนะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นนะคะ เติมระดับไหนมันก็จะขึ้นจำนวนระดับนั้นนะคะ เพื่อนโอเค เสร็จปั๊บอีกอย่างที่สำคัญเลยในแอปนี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆจะต้องมาทำการผูกบัตรธนาคารด้วยนะคะ ถามว่าผูกยังไงเพื่อนก็มากดตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนเนี่ยบัตรธนาคารการถอนเงินนะคะ กดเข้าไปเลย ที่เราจะต้องเข้าไปใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ทางเว็บเนาะเวลาเราถอนเงินเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราโดยตรงเลยนะ ก็ช่องแรกนะคะ ก็เป็นใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงนะ ที่ตรงกับบัญชีธนาคารของเรานะคะ แล้วก็เลือกนะคะว่าเป็นธนาคารอะไรนะ ใส่ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารนั่นเองนะครบถ้วนเสร็จปั๊บเพื่อนๆก็กดบันทึกข้อมูลได้เลยนะ แต่อันนี้ของนิกกี้ใส่แล้วนะคะอ่า เสร็จปั๊บนะคะ จะต้องทำเลยนะคะ ก็คือมีประมาณนี้ก็คือเติมเงินที่เราจะลงทุนนะคะ ในการทำกำไร เสร็จปั๊บแล้วก็มาผูกบัตรธนาคารตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการเทรดหุ้นกันเลยนะ วิธีการเทรดหุ้นนะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะแนะนำให้นะ ไม่เรียกว่าสอนนะคะวันนิกกี้ไม่ใช่แบบผู้เชี่ยวชาญอะไรนะคะ ก็คือเราเล่นจริงๆนะคะ ก็คือแอปมันดีนะคะนิกกี้ก็เลยอยากมาแนะนำต่อเพื่อนๆ เปิดโอกาสให้เพื่อนคนไหนเนี่ยที่เดือดร้อนในช่วงนี้นะคะ เพราะว่างานช่วงนี้มันหายากเนาะ คืองานออนไลน์เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งทางรอดที่ให้เราแบบเขาเรียกหาเงินใช้ได้นะคะ ก็วิธีการเทรดหุ้นก็มาดูกดที่หน้าหลักเลยนะคะ เพื่อนกดเข้าไปเลย กดกากบาททิ้งนะคะ อ่า มันก็จะมาโผล่หน้านี้เลยนะคะ สองตัวนะคะที่มันจะมีประกันรองรับนะคะเพื่อนๆ ไอตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นตัว Bitcoin เนี่ยเห็นไหม ตามที่ลูกศรกี้ชี้ Bitcoin นะคะ มันจะมีประกันอยู่ที่วันเสาร์กับอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ มันจะมีประกันรองรับนะ ถ้าเพื่อนเทรดพลาด หก ครั้งติดต่อกันเนี่ย ก็คือสามารถมาแจ้งประกันได้นะคะ ต่อมานะคะเพื่อน เอ็กซ์ เอ ยู คืออะไรก็คือทองคำนั่นเองนะคะ ทองคำเนี่ยมันจะมีประกันอยู่ที่จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เราก็เทรดวันนี้นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่มีประกันรองรับนะคะ เพื่อนๆไม่แนะนำให้เทรดนะคะ ตัวนี้ก็คือใครที่สมัครเทรดแบบประกันก็คือให้เทรดแค่บิตคอยน์ก็เทรดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนทองคำเนี่ยตัวที่สองนะให้เทรดจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เพราะมันจะมีประกันรองรับนะ เราเทรดเสียเนี่ยสามารถแจ้งประกันได้นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะ เดี๋ยวกี้จะมาเทรดเป็นทองคำนะคะ แล้วกดเข้าไปที่ทองคำนะ กดเข้ามาปั๊บนะคะ เพื่อนๆมันก็จะมาเจอแท่งกราฟแบบนี้นะ ก็กดเข้าไปนะคะ ใครที่ มือใหม่นะก็สามารถดูที่นิกกี้แนะนำได้นะคะเพื่อนๆเทรดตามที่นิกกี้แนะนำเลยนะก็วิธีการดูแท่งกราฟนะคะเพื่อนๆหลักการดูก็คือเราจะมาดูที่แท่งเทียนนะถามว่าดูยังไงว่าหุ้นขึ้นหรือหุ้นลงนะคะเพื่อนๆให้มาดูแท่งเทียนสุดท้ายนะเห็นไหมมันจะมีแท่งเทียนนะคะยิกๆเห็นปะมันจะมีสีแดงกับสีเขียวนะเราดูยังไงเป็นหุ้นขึ้นหุ้นลงนะคะสีเขียวก็คือหุ้นลงนะคะหุ้นลงตัวนี้นั่นเองนะ เนี่ยตัวนี้นะคะส่วนเป็นสีแดงเห็นไหมสีแดงอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นหุ้นขึ้นนะคะแท่งเทียนสีแดงเท่ากับหุ้นขึ้นส่วนแท่งเทียนสีเขียวเท่ากับหุ้นลงนะคะถ้าเราจะเทรดให้ยึดหลักตัวแท่งเทียนแท่งสุดท้ายนะอันนี้เป็นหุ้นลงใช่ไหมแต่นิกกี้จะเลือกกลับกันนะคะเป็นหุ้นขึ้นนะเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรอะให้ตัวเลขในการเทรดหุ้นนะคะมันเยอะขึ้นนะจะเลือกกลับกันเลยกดเข้าไป มันก็จะมาเจอหน้านี้นะคะเพื่อนๆหน้านี้นะคะถ้าเราสมัครแบบประกันภัยนะให้เลือกที่ระดับประกันภัยนะคะตรงนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมนิกกี้เอาเมาส์ทำกรอบให้นะคะเนี่ยสมมติเพื่อนๆเลือกระดับประกันภัยที่หนึ่งใช่ไหมเพื่อนก็มาคลิกที่ระดับประกันภัยที่หนึ่งนะคะแต่สำหรับนิกกี้ก็คือพอร์ตนี้นิกกี้ลงที่ระดับประกันภัยที่สามนะก็คลิกไปเลยนะคะ อย่างนี้นะหนึ่ง สอง สามมันจะมีหกระดับนะคะเพื่อระดับประกันภัยในแอปนี้นะถ้าเติมระดับไหนก็ให้เลือกระดับนั้นนะคะเติมระดับหนึ่งก็เลือกที่ระดับหนึ่งถ้าใครเติมระดับสองก็กดที่ระดับสองนะคะแต่สำหรับนิกกี้เป็นระดับที่สามอยู่นะก็ต่อมานะคะก็จะเป็นจำนวนเรทตัวเลขนะคะให้เราทำการเทรดตอนแรกเนาะอันดับแรกนะคะเราต้องมาเลือกเรทตัวเลขที่ต่ำสุดก่อนนะคะนั่นก็คือ ศูนย์จุดเก้า นะก็กด ศูนย์จุดเก้า ไปเลยนะคะ กดเสร็จปั๊บก็เลือกกดยืนยันการสั่งซื้อได้เลย อ่าเราก็รอสักประมาณหกสิบวินาทีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนิกกี้จะทำการกรอคลิปให้มันเร็วขึ้นนะคะ เห็นไหมแล้วมันก็จะมาโผล่หน้านี้นะคะเพื่อนเราก็รอไปก่อนนะจนถึงศูนย์นะคะ เนี่ยผลพยากรณ์เนี่ยตรงนี้เราสามารถดูได้เลยนะคะ ตรงนี้ถ้าขึ้นสีเขียวแสดงว่าเราเทรดหุ้นแพ้นะคะเพื่อนแต่ว่าถ้าชนะเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงนะสามารถดูตรงนี้ได้นะคะตรงนี้เลยเห็นไหมที่วงให้ สี่สามสองหนึ่งนะคะศูนย์เนี่ยเห็นไหมขึ้นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าเราเทรดแพ้นะคะเพื่อนๆเทรดแพ้นะคะถามว่าทำไมนิกกี้ถึงเลือกให้มันแพ้นะคะเพื่อนถ้ามันแพ้นะคะเราจะได้เลือกเรทตัวเลขได้เยอะขึ้นนะคะแต่ถ้าสมมุติเราเลือกให้มันชนะเนี่ยมันก็จะได้เทรดแค่ตัวเลข ศูนย์จุดเก้า นะคะไม่ได้ขยับไปตัวเลขที่เยอะขึ้นนะมันจะทำให้เขาเรียกกำไรในการเทรดเราได้น้อยนะคะ ก็ เสร็จปั๊บเราก็กดดำเนินการสั่งซื้อต่อไปได้นะคะเราก็กดกากบาทออกก่อนนะแล้วก็มาดูแท่งเทียน เห็นไหม แท่งเทียนก่อนนะคะตัวสุดท้ายมันจะเป็นหุ้นลงเหมือนเดิมนะหุ้นลงสีเขียวเห็นไหมคะถ้าสีแดงจะเป็นขึ้นก็จะเลือกหุ้นขึ้นเหมือนเดิมนะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อน มันก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ที่เราเลือกไว้เห็นไหมระดับประกันที่สามแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินทุนประกันนะนิกกี้เทรดแพ้ใช่ปะถ้าเทรดแพ้นะคะ ให้ถอยมาเลือกตัวเลขที่เยอะขึ้นนะคะ เพื่อนจาก ศูนย์จุดเก้า เห็นไหมถอยมาเป็น สามจุดหนึ่งห้า นะคะเพื่อนๆถ้าเทรดแพ้ให้ถอยมานะคะ แต่ถ้าเทรดชนะก็คือต้องเทรดอยู่ตัวเลขเดิมนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดเก้า แต่นิกกี้เมื่อกี้แพ้ใช่ไหมก็ได้เทรดตัวเลขที่สูงขึ้นนะคะ ก็กดยืนยันการสั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตกรอคลิปให้มันสั้นลงกว่านี้นะคะเพื่อนๆ ก็รอไปนะคะ มันจะประมาณ หกสิบ วินาทีนะรวมๆแล้วนะคะ ผลพยากรณ์ขึ้นเห็นไหมมันจะเป็นเนี่ยสีเขียวก็คือเราแพ้ก็คือเราจะได้เทรดตัวเลขที่สูงขึ้นนะคะ เดี๋ยวนิกกี้ขออนุญาตตัดไปตอนที่เทรดเสร็จเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ เออแอปนี้นะคะเพื่อนๆเทรดได้ประมาณ สิบเอ็ด ครั้งนะคะ สิบเอ็ด ครั้งต่อวันนะ เราก็เทรดให้ครบ สิบเอ็ด ครั้งเลยนะ อีกเรื่องนะคะที่กี้ลืมบอกไปก็คือถ้าสมมุติเราเทรดแพ้ หก รอบติดเนี่ย เราต้องออกไปแจ้งประกันนะคะ เพื่อนถ้าเราไม่ไปแจ้งประกันนะ ก็คือเงินทุนที่เราลงทุน แอปเขาก็คือจะกินเงินเราไปเลยนะคะ ก็คือให้เราไปทำการแจ้งประกันนะ เพื่อ save เงินตัวเองนะคะ เอาไว้ลงทุนในวันถัดไปนั่นเองนะ ถามว่าแพ้หกรอบเป็นยังไงนะคะ ก็คือเนี่ยตรงเนี้ย ผลออกมามันขึ้นสีเขียวหกรอบติดกันเลยเนี่ย เราต้องทำการไปแจ้งประกันทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะบอกทีนึงว่าแจ้งประกันยังไงนะ อ่าเพื่อนๆอันนี้นิกกี้ได้ทำการเทรดหุ้นครบจำนวนครั้งต่อวันแล้วนะคะ นั่นก็คือประมาณ สิบเอ็ด ครั้งต่อวันนะคะเพื่อนๆถ้าถามว่าเทรดครบแล้วเราจะดูยังไงนะคะนิกกี้จะยกตัวอย่างให้ดูนะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะคะจำนวนประกันภัยในปัจจุบันถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้วนั่นเองนะคะ นี่ก็คือครบจำนวนที่เราเทรดต่อวันแล้วนะคะเพื่อนๆกดกากบาททิ้งไปนะสำหรับใครนะคะที่เทรดแพ้หกรอบติดนะคะ ที่ขึ้นตัวเลขสีเขียวก็คือเทรดแพ้นะคะ สีแดงก็คือชนะนะคะ ตัวเลขที่ให้ดูเมื่อกี้เห็นปะถ้าสมมติเทรดแพ้หกรอบติดนะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ สมมติเพื่อนๆเทรดไปใช่ไหมเลือกระดับประกันภัยแล้วก็เลือกจำนวนเรททุนประกันนะคะอันนี้รอบที่หนึ่งเห็นปะ ศูนย์จุดเก้า นับถอยหลังมา สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าถึงตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยตัวเลขที่หกเนี่ยเรทที่หกเนี่ยผลเป็นสีเขียวหกรอบเนี่ยเพื่อนก็ต้องไปแจ้งประกันทันทีนะคะ ถ้าไม่แจ้งประกันเนี่ยเงินที่เพื่อนลงทุนมานะคะ เว็บเขาจะเก็บไปเลยนะคะเพื่อนๆก็จะขาดทุนไปเลยนะรีบไปแจ้งประกันทันทีนะคะ วิธีการแจ้งประกันก็คือเรากดกากบาทไปก่อนเนาะแล้วก็มากดกลับตรงนี้นะคะ กดกลับมาก็จะมาเจอหน้านี้เสร็จปั๊บใครที่เทรดแพ้หกรอบติดเนี่ยต้องมากดแจ้งใบประกันภัยตรงนี้เลยนะคะเห็นไหมนี่ตรงนี้นะกดเข้าไปเลย เสร็จปั๊บนะคะ มันก็จะขึ้นบัญชีส่วนตัวเราเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของเราที่ใช้ลงทะเบียนสมัครไว้นะคะ วิธีการแจ้งประกันอ่านคำแนะนำก่อนก็ดีนะเพื่อน เห็นไหมถ้าในวันเดียวคุณลงทุนแล้วขาดทุนติดต่อกันหกครั้งเนี่ย คุณสามารถแจ้งประกันภัยได้เลยนะคะ เสร็จปั๊บเราก็มากดทำการกดส่งตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่แพ้นะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ รอให้ประกันเขาเทรดเสร็จก่อนนะคะ รอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆประมาณนั้นแหละก็ถามว่าดูยังไงว่าประกันเทรดให้เราเสร็จแล้วนะคะ ก็มากดที่บัญชีส่วนตัวนะ กดเข้ามาปั๊บนะคะ ตรงเนี้ยตอนแรกอะยอดเงินสะสมของเราเพื่อนมันจะติดลบเว้ยเนี่ยติดลบเลยนะคะ ติดลบกี่ดอลลาร์แล้วแต่ระดับที่ลงทุนนะก็ว่าไปนะคะ ถ้าสมมติเทรดเสร็จปั๊บก็กำไรตรงนี้มันก็จะขึ้นมานะคะ จากติดลบมันก็จะขึ้นเป็นกำไรนะว่าเออขึ้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็นั่นแหละนะ วิธีการเทรดประกันก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะนิกกี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวถ้าคลิปหน้านะคะนิกกี้ก็จะมาทำการถอนเงินให้ดูนะ แต่นิกกี้ยังไม่ถอนนะคะนิกกี้จะรอให้ครบประมาณ สิบห้า วันถอนทีเนาะ เพราะเว็บนี้นะคะเขาหักค่าธรรมเนียมในการถอน ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็เลยจะ สิบห้า วันถอนทีนะคะ มันถึงจะคุ้มนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับ NasApp เทรดหุ้นแบบประกันภัยนะ ความเสี่ยงเท่ากับศูนย์นะคะ เพื่อนๆเพราะมีประกันรองรับนะ ทุนไม่จมนะคะ สามารถเบิกทั้งทุนทั้งกำไรเนี่ยออกได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ สมมติเพื่อนๆถอนวันนี้เงินก็จะเข้าพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ ซึ่งที่เทรดมาสักพักก็เลยประมาณ สามถึงห้า เดือนแล้วแหละ มันไม่มีปัญหาเลยนะคะเพื่อนๆถอนเงินก็คือเข้าทุกครั้งอ่ะมันจะเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเงินที่เราถอนนะคะ ก็คือเนี่ยจะจะให้ดูประวัติการถอนที่ถอนมาประมาณหลายครั้งแล้วอะ เนี่ยมาดูที่รายการย้อนหลังได้นะคะเนี่ยกดเข้าไปเห็นปะเนี่ยก็คือนิกกี้จะถอนเยอะกว่านี้ถอนมาประมาณหลายรอบแล้วอะแต่นี่คือเขาก็จะขึ้นโชว์แค่ประวัติถอนล่าสุดเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสามสาม ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทนะคะ ก็เยอะอยู่นะคะ เมื่อถอนหลายรอบแล้วนะคะ ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะคะที่นิกกี้เนี่ยแนะนำเลยนะ พอนิกกี้ก็เล่นอยู่นะคะ ในช่วงแบบเขาเรียกว่าวิกฤตโควิดหนักแบบนี้ด้วยเนาะ คนตกงานเยอะนะคะ นิกกี้เห็นข่าวทุกวันก็ คือเรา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 อยากช่วยนะคะ ถ้ามีทางไหนที่แบบเออแนะนำให้คนที่เขาตกงานเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ที่อยู่กับบ้านไม่ต้องแบบออกไปเสี่ยงโควิดได้เนี่ยนิกกี้ก็อยากจะช่วยนะคะเพื่อนๆเราช่วยทางไหนได้นะคะ เราก็อยากจะแนะนำทางนั้นเนาะนี่ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะคะที่ เอ่อควรจะลองเปิดใจเปิดโอกาสนะคะ เพื่อนดีกว่าเราเอาเงินเก็บของเราเนี่ยไปคือเรียกอะไรอะเก็บไว้หรือเขาเรียกค่าใช้จ่ายที่มันยังไม่จำเป็นนะคะ เราแบ่งเงินตรงนั้นมาลงทุนตรงนี้ดีกว่าเนาะอย่างน้อยมันก็ได้กำไรทุกวันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คือทุนมันไม่จมอ่ะเข้าใจไหมสามารถเบิกทุนออกได้ตลอดเวลาตามที่เราต้องการนะคะ มันทำกำไรแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวันเองอะมีแค่มือถือกับเน็ตก็ทำได้แล้วอะแล้วก็ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาด้วยเข้าใจไหมเพื่อนมันดีตรงนี้แค่เรา อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมีมือถือมีเน็ตอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้แล้วนะคะ ใครที่ อยากหาเงินใช้ไม่อยากออกจากบ้านนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะคะอันนี้กี้แนะนำเลยนะสำหรับ NasApp นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนสนใจเนี่ยเดี๋ยวนิกกี้จะทิ้งลิงก์ไลน์ของแอดมินเนี่ยไว้ด้านล่าง description ใครสนใจเนี่ยสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ใครสนใจก็สามารถ สมัครกับแอดมินได้เลย หรือสมัครตามคลิปที่นิกกี้แนะนำก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลย ครั้งแรกที่นิกกี้สมัครมันก็คือยังงงๆทำไม่เป็นหรอก แต่ถ้าเพื่อนทำไม่เป็นเนี่ยสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ เขาจะมีขั้นตอนวิธีการสอนงาน มีโค้ชสอนงาน มีกลุ่มคอยแชร์แบ่งปันข้อมูลให้เลยนะคะเพื่อนเดี๋ยวทิ้งลิงก์มาเลยนะ ติดต่อเข้าไปนะคะ ใครสนใจสมัครได้เลยนะคะเพื่อนๆโอเค วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้มือใหม่จริงๆในการอัดคลิปนะ ก็คืออยากมาแนะนำจริงๆนะคะ มันดีมากๆสำหรับใครที่จะหาเงินช่วงนี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ